ศาลอาญานะคะมีนัดอ่านคำพิพากษานะคะคดีเรื่องของมาตรา 112 ซึ่งสืบเนื่องมาจากการที่นายทักษิณชินวัตรนั้นเคยให้สัมภาษณ์สื่อเกาหลีใต้ไว้เมื่อปี 2558 เนี่ยนะคะก็เลยถูกฟ้องในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 แล้วก็พรบคอมค่ะซึ่งตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะทักษิณก็เดินทางถึงศาลอาญานะคะแล้วก็มีการโบกมือทักทายสื่อก่อนที่จะเข้ารับฟังนะคำพิพากษาชี้ชะตาคดีมาตรา 112 แล้วก็พรบคอมเจ้าตัวเนี่ยยิ้มแย้มค่ะแล้วก็ล่าสุดก็เป็นไปตามความคาดหมายศาลอาญาพิพากษายกฟ้องทักษิณนะคะพ้นผิดคดีมาตรา 112 ค่ะ วันนี้ที่ศาลอาญานะคะนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางมาฟังคำพิพากษาของศาลชั้นต้นนะคะคดีหมายเลขดำที่อ 1860/2567 ที่พนักงานอัยการเป็นโจทยื่นฟ้องนายทักษิณในฐานความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์กรณีสัมภาษณ์สื่อเกาหลีใต้เมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมปี 2558 ซึ่งการเดินทางมาศาลของนายทักษิณเนี่ยนะคะก็มีนางสาวพินทองทาชินวัตรคุณากรวงศ์บุตรสาวเดินทางมาด้วยแล้วก็เมื่อมาถึงเนี่ยนะคะก็มีการโบกไม้โบกมือนะคะทักทายกับสื่อมวลชนค่ะก่อนที่จะมีการเดินทางเข้าไปในอาคารศาลเนี่ยนะคะ ซึ่งบรรยากาศนะคะต้องบอกว่าในส่วนของบรรยากาศที่ศาลเนี่ยก็มีสมาชิกนะของพรรคเพื่อไทยอาทินายสุชาติธาดาธำรงเวชอดีตรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยแล้วก็กลุ่มคนเสื้อแดงนะคะกลุ่มคนเสื้อแดงนะคะมาร่วมให้กำลังใจส่วนหนึ่งซึ่งสำหรับการพิจารณาคดีเนี่ยนะคุณผู้ชมก่อนหน้านี้เนี่ยนายทักษิณได้มีการเบิกในส่วนของพยานบุคคลนะคะ ขึ้นสืบพยานฝ่ายจำเลยซึ่งนอกจากตัวนายทักษิณเองแล้วเนี่ยก็ยังได้มีการเบิกพยานนักกฎหมายระดับประเทศนะคะก็คือนายวิษณุเครืองามเนี่ยแหละค่ะอดีตรองนายกแล้วก็นายธงทองจันทรางสุซึ่งเป็นคณะที่ปรึกษานโยบายของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรและนายทักษิณเองเนี่ยนะคะก็ได้มีการ เรียกว่าขึ้นเบิกความนะคะการสืบพยานทั้ง4นัดเป็นการพิจารณาแบบลับโดยไม่ให้บุคคลภายนอกเนี่ยเข้ารับฟังซึ่งนะคะล่าสุดเนี่ยก็มีรายงานนะคะว่าศาลอาญาเนี่ยได้พิจารณายกฟ้องนายทักษิณชินวัตรนะคะว่าไม่มีความผิดเดี๋ยวเราจะมีคลิปนะคะมีคลิป หลังจากที่นายทักษิณเนี่ยนะคะรับฟังคำพิพากษาแล้วให้คุณผู้ชมได้รับทราบด้วยซึ่งนะคะล่าสุดเนี่ยมีรายงานว่าศาลอาญาได้พิจารณายกฟ้องนายทักษิณชินวัตรว่าไม่มีความผิดตามฟ้องในคดีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ด้วย